เขตวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีณ อุทยานวิทยา17แห่ง รวมถึงมีการฝากที่ 20% สินเชื่อ 20% ของฉลุงและนิคมอุตสาหกรรม ที่สงขลา ทางอบจ.ทาง ธนาคารแห่งประเทศไทยสาขา สำนักงานภาคใต้บริธุรกิจมหาลัยทักษิณ คณบดี และตอบข้อซักถามตาม ท่านวิทยากร ร่วมเสวนา ในนามจังหวัดสงขลา ผมขอต้อนรับ คณะกรรมาธิการเศรษฐกิจการเงินและการคลัง วุฒิสภาด้วยความยินดียิ่ง โดยพร้อมนำข้อคิดเห็น
ครับสมาชิกวุฒิสภาและประธานอนุกรรมาธิการด้านการคลังครับให้เกียรติกล่าวเปิดการเสวนา
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ท่านจักรวัฒน์ มณีโชตินะคะ แล้วก็ ท่านที่ปรึกษาประจำกรรมาธิการนะคะ ท่านพิสิทธิ์ วิริยธรรม แล้วก็ท่านวรวิทย์นะคะ ทั้งสองท่านเป็นที่ปรึกษาประจำกรรมาธิการเศรษฐกิจการเงินและการคลังนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีก็คือตัวแทนทุกภาคส่วนเลย ทั้งภาครัฐ ทั้งภาคเอกชนทุกท่านนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะดิฉันชยานันท์ เตียตการชัยนะคะ แล้วก็คุณหมอพงศักดิ์ เกิดวงบัณฑิตนะคะ แล้วก็ท่านยโกมาธิการเศรษฐกิจการเงินและการคลังวุฒิสภาค่ะทั้ง3คนนะคะ วันนี้เรา3คนต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ต้องเรียกว่าเจ้าบ้านนะคะ อย่างทางท่านรองผู้ว่านะคะ ขอบคุณวันนี้เป็นใครไม่ได้ก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยสาขา ภาคใต้นะคะต้องเคลื่อนหาดใหญ่ให้เป็นศูนย์กลางทางการเงินในภูมิภาคใน region แห่งนี้นะคะ ถึงไม่ถึงทุกท่านคะ วันนี้เรายังไม่ได้ปักธงค่ะ ถึงไม่ถึงอยู่ที่ การถอดบทเรียนในวันนี้ อยู่ที่ความคิดเห็นของทุกท่านในวันนี้นะคะ ถึงแค่ไหนก็อยู่ที่วันนี้อีกเช่นเดียวกัน ทุกท่านคะ การที่จะเป็น Financial Hub ได้เนี่ย ทุกท่านเหมือนกับเอามะพร้าวห้าวมาขายสวน แต่ก็ขออนุญาต recap นิดนึงแล้วกันนะคะว่าการจะเป็นศูนย์กลางทางการเงินใช่ไหมคะ ที่บอกว่า จัดอันดับความสำคัญของ Financial Hub ว่าใครเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 แน่นอน 4 อันดับแรกอะค่ะ มันหนีไม่พ้นเลยว่าอันดับแรกต้องเป็นนิวยอร์กแง่ๆ อันดับที่ 2 ก็คือลอนดอนใช่ไหมคะ อันดับที่ 3 ก็คือดูไบ ดูไบอยู่อันดับที่ 14 นะคะก็จาก สงขลาเลยนะคะเนี่ยนะคะ แล้วก็วันนี้ท่านก็มาทำงานลงพื้นที่นะคะ เมื่อเช้าไปลงพื้นที่มา เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีสวพบประชาชนนะคะ ในจังหวัดสงขลาใช่ไหมคะ ของทางสภามาในวันนี้นะคะ ค่ะ ก็ขออนุญาตต่อเลยนะคะ พี่ๆคะ ก็คือทีนี้เราก็มาดูว่าแต่ละคนเนี่ยแน่นอนนะแต่ละคนเขาก็เก่งแต่ละด้าน ยกตัวอย่างนะคะก็มากมายทุกคนก็ถนนทุกสายมุ่งไปหาจีนในเวลาที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้คะแนนเยอะในแง่ของเป็นประตูเชื่อมต่อประเทศอื่น ก็คือประเทศจีนเชื่อของเขากฎหมายต่างๆของเขา มันเอื้ออำนวยที่ทำให้เขา สามารถเป็น center เรื่องการเงิน ที่ข้ามชายแดน แต่เราก็มีข่าวดีค่ะ ข่าวดีของประเทศไทยก็อยู่ตรงที่ว่า ประเทศไทยเนี่ย ถึงแม้คนก็คือบอกเราบอกว่า ถ้าเงินบาทของเราเทียบกับในโซน region แถวนี้เนี่ย เราไม่ ถ้าเราไปที่ CLMV ทั้งหลาย เงินบาทเป็นเงินที่พวกเขาก็ more than welcome ใช่ไหมคะ ที่อยากจะรับเงินบาท เพราะฉะนั้นความ stability ของเงินบาทเรามองเห็นก็คือนอกจากเงินบาทที่เราเข้มแข็งแล้วเนี่ยนะคะ บ้านเราเนี่ย เป็น center บ้านเรามีวัฒนธรรมที่หลากหลาย และตัวหนึ่งที่ทำให้บ้านเรามีขีดความสามารถในการแข่งขัน มีวัฒนธรรมที่เปิด และเราก็ใจเปิดกว้างรับกับคนต่างชาติที่จะเข้ามาลงทุน นี่คือจุดแข็งที่คนต่างชาติเป็นคนพูด ของเราไม่ได้แพงเลย ซึ่งตรงจุดนี้ทำให้cost ในการบริหารจัดการ ในการที่จะต้องมาตั้งอุตสาหกรรมหรือมาตั้งเราจะต้องเป็นอย่างนั้นให้ได้ และที่นี่ก็จะเป็นศูนย์กลางของทาง ภาคใต้ได้ และเป็นประตูที่เชื่อมต่อลงไปทาง มาเลสิงคโปร์อินโดนีเซีย มีศักยภาพมากพอที่จะเป็นเมืองหลวงแห่งภาคใต้ ในมุมมองของพวกเราที่เราทำการบ้านมานะคะ ค่ะ ก็ เมื่อเราเป็น Engine Growth แล้วถ้าเราไปถึงจุดนั้นได้ เราก็เชื่อว่าแหล่งเงินทุนใหม่ๆ ก็จะต้องเข้าก็แน่นอน SME ในท้องถิ่น ต้องรับผลประโยชน์ได้เต็มๆใช่ไหมแหละ มันก็จะเป็นตัวที่กระตุ้นเราไปในตัว เพราะฉะนั้นทั้ง SME ทั้ง Startup